ช่วงไม่นานมานี้อยู่ๆผมก็อยากกลับไปดู Cyberpunk Edgerunner อีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ผมกำลังเลื่อนหาอยู่ว่าจะฟังเพลงหรือดูคลิปอะไรต่อดี YouTube ก็ดันแนะนำเพลงของ Cyberpunk Edgerunner ซึ่งเป็นเพลงที่ถ้าใครดูจบแล้วก็น่าจะคุ้นหูเป็นอย่างดี มันจึงทำให้ผมรู้สึกว่าอยากกลับไปดูเรื่องนั้นอีกครั้งหนึ่งสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไม่ดีไม่รีวิว ไม่ดูถือว่าพลาดกับ Cyberpunk Edgerunner อาชญากรแดนเถื่อนอนิเมะที่ทำให้ใครหลายๆ คนไม่ move on อนิเมะที่พลิกชีวิตเกม Cyberpunk 2077 แต่จากการมาของอนิเมะเรื่องนี้ทำให้มีคนเล่นพร้อมกันถึงหลักหมื่น หรือหลักแสน และทำให้เกม Cyberpunk 2077 กลับมาเป็นรีวิวแง่บวกเป็นอย่างมาก ผู้คนเริ่มเปิดใจกลับมาเล่นเกม Cyberpunk 2077 กันมากขึ้น จนทำให้เกมได้รับรางวัล Best Ongoing Game หรือคือรางวัลเกมที่มีการพัฒนาต่อเนื่องอย่างยอดเยี่ยมนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไม Cyberpunk Edgerunner ถึงเป็นอนิเมะที่ยอดเยี่ยม และเป็นหนึ่งในอนิเมะในดวงใจของผู้คนหลายคน ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าจะไม่สปอยนะครับ ผมจะเล่าคร่าวๆให้กับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูแล้วก็มาดูใหม่ เพราะฉะนั้นสบายใจได้จะไม่สปอยเนื้อหาข้างในนะครับ แต่ถ้าหากว่าครึ่งหลังเนี่ยผมอาจจะมีพูดสปอยบ้างนะครับ ซึ่งผมจะแบ่งคลิปนี้เป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงครึ่งแรกของคลิปเนี่ยจะเป็นช่วงที่ไม่สปอยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็สามารถดูได้เลยนะครับ แต่ในช่วงหลังจะมีการสปอยเนื้อเรื่องข้างในนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะขึ้น time stamp แล้วก็เตือนไว้ประมาณ 5 วิถึง 10 วินะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยปิดคลิปก่อนที่จะเข้าเนื้อหาสปอยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองไนท์ซิตี้ มหานครในโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยความสว่างไสวและความมืดมน ซึ่งเทคโนโลยีในโลกไนท์ซิตี้อยู่ในช่วงที่มนุษย์สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเปลี่ยนอวัยวะให้กลายเป็นเหล็ก เปลี่ยนแขนขาของเราให้กลายเป็นอาวุธได้ หรือจะเสริมเกราะส่วนไหนให้กับร่างกายก็ได้ แต่การเสริมร่างกายที่มากเกินไป ก็อาจจะทำให้มนุษย์ผู้นั้นเสียสติ และกลายเป็นวิกลจริตไซเบอร์ หรือก็คือเป็นมนุษย์ไร้สตินั่นเอง ซึ่งพวกเขาจะมีความอันตรายอย่างมาก เพราะเราไม่สามารถที่จะคาดเดาพฤติกรรมของเขาได้เลย เนื่องจากการเป็นวิกลจริตไซเบอร์นั้น เขาได้สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้วเรียบร้อย หนึ่งในอุปกรณ์ที่พูดถึงอันดับหนึ่งเลยในเรื่อง ก็คือ Sandevistan อุปกรณ์ที่จะมอบความสามารถให้กับผู้สวมใส่อย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นพละกำลัง หรือการเคลื่อนที่ที่เร็วในระดับที่มองตามไม่ทันเลยทีเดียว ซึ่งในต้นเรื่องอุปกรณ์นี้จะถูกสวมใส่ให้กับเจมส์นอริสเป็นคนของกองทัพ แต่ในต้นเรื่องเราก็จะพบว่าเจมส์กลายเป็นวิกลจริตไซเบอร์ที่ทำการฆ่าฟันทุกสิ่งมีชีวิต และด้วยความที่เขามีอุปกรณ์ที่ทรงพลังอย่างซันเดวิสตันยิ่งทำให้เขาอันตรายยิ่งเข้าไปอีก แต่สุดท้ายแล้วเจมส์ก็ได้ถูกกำราบโดย Max Tag กลุ่มทหารติดอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับวิกลจริตไซเบอร์โดยเฉพาะ เนื้อเรื่องหลักจะโฟกัสไปที่เดวิดมาร์ติเนสเด็กหนุ่มที่มีฐานะค่อนข้างยากจน แต่เขาเรียนอยู่ในโรงเรียนระดับสูง ด้วยความที่เดวิดเป็นคนที่เรียนเก่งมาก แต่ครอบครัวไม่ค่อยมีเงินทุนสักเท่าไหร่ เดวิดได้อาศัยอยู่กับแม่สองคน แม่ของเขาชื่อว่ากอเลียมาติเนส โดยที่แม่เนี่ยลงทุนทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานด้านสว่างหรืองานสกปรกเพื่อส่งให้ลูกเรียนให้จบให้ได้ เพราะแม่คาดหวังว่าวันหนึ่งจะให้เดวิดไปสู่จุดสูงสุดของอาราสกะ หรือก็คือหนึ่งในองค์กรที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกไซเบอร์พังนั่นเอง เดวิดเป็นคนที่เรียนเก่งเป็นที่ยอมรับของโรงเรียน แต่เขาก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมรุ่นเลย เพราะเพื่อนพวกเขาก็ต่างดูถูกว่าเขาเป็นแค่ขยะเศษเดน ที่ดันมาเรียนในโรงเรียนระดับสูงแบบพวกเขา จึงทำให้พวกเขาไม่พอใจและผลักไสไล่ส่งเดวิดให้ออกไปจากโรงเรียนให้ได้ แต่กอเรียแม่ของเดวิดเขาก็คงอยากให้เดวิดเรียนในโรงเรียนนี้ต่อไป อย่างที่บอกว่าเดวิดเป็นคนที่หัวดีและมีพรสวรรค์ ถ้าหากว่าเดวิดเรียนและจบจากที่นี่ อนาคตของเดวิดอาจจะสดใสไม่เหมือนกับที่เขาเป็นอยู่ปัจจุบันก็ได้ แต่โชคชะตาในเมืองไนท์ซิตี้ก็ไม่เคยใจดีกับทุกคน ในวันหนึ่งเดวิดและกอเลียได้ถูกอุบัติเหตุ ในขณะที่กำลังขับอยู่บนไฮเวย์ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เดวิดต้องเสียกอเลียคุณแม่ไป ด้วยสถานะครอบครัวที่ยากจนอยู่แล้ว การเสียแม่ไปยิ่งทำให้เดวิดจมดิ่งสู่ก้นเหวแห่งไนท์ซิตี้เข้าไปอีก จึงทำให้ชีวิตของเดวิดในตอนนี้มืดมนทุกหนทาง แต่ถึงกระนั้นเดวิดก็ได้ไปเจอสิ่งที่คุณแม่ของเขาได้เก็บไว้ มันก็คือซานเดวิสตันที่เก็บกู้มาจากเจมส์นอริสนั่นเอง คุณแม่ตั้งใจที่จะนำมันไปขายในตลาดมืด เพื่อเอาเงินมาส่งเดวิดให้เรียนต่อ แต่จากการถูกกดดันทุกหนทาง จึงทำให้เดวิดไม่มีทางเลือกแล้ว เขาจึงขอให้ช่างริปเปอร์คนที่เขารู้จักทำการ install ซานเดวิสตันลงในตัวเขา และเรื่องที่น่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น เพราะว่าซานเดวิสตันกับเดวิดกลับเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยการเปิดใช้งานซานเดวิสตันจะทำให้ร่างกายได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเลือดกำเดาไหล หรืออาจจะถึงขั้นเสียสติไปเลย หนักกว่านั้นก็คือทำให้กลายเป็นวิกลจริตไซเบอร์ภายในการใช้เพียง 2 ครั้งต่อวัน แต่ว่าเดวิดมาร์ติเนสเขาสามารถที่จะใช้ซานเดวิสตันได้เป็นเรื่องปกติ หรือก็คือร่างกายเขามีความพิเศษบางอย่าง ที่สามารถเข้ากันกับซันเดวิสตันได้นั่นเอง และเดวิดได้มาพบกับลูซี่ และทั้งสองได้ดึงดูดกันด้วยความรู้สึกบางอย่าง จนทั้งคู่ตกลงทำงานร่วมกัน และหลังจากนั้นเดวิดก็ได้รู้จักกับกลุ่มของลูซี่ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นไซเบอร์พังก์หรือก็คืออาชญากรแดนเถื่อนนั่นเอง หัวหน้าแก๊งหลักที่ชื่อว่าเมน เขาบอกว่าซานเดวิสตันที่เดวิดสวมใส่อยู่ จริงๆแล้วมันควรจะเป็นของเขา เพราะว่าเขาติดต่อกับกอเรียมาติเนส เดวิดก็เลยได้บอกว่านั่นคือแม่ของเขาเอง และเดวิดก็ขอพิสูจน์ตัวเอง เขาขอที่จะสมัครเข้าร่วมกลุ่มของเมน โดยที่เขาบอกว่าตัวเองจะต้องเป็นประโยชน์กับกลุ่มแน่นอน เมนที่เห็นว่าเดวิดเป็นลูกของกอเรีย ก็เลยให้โอกาสเดวิดในการพิสูจน์ตัวเอง และได้ให้เข้าร่วมกลุ่มของเขา นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของ Cyberpunk Edgerunner นะครับ ซึ่งหลังจากที่เดวิดได้เข้าร่วมกลุ่มของเมนแล้วเนี่ย เขาก็ได้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ จนทำให้เมนเนี่ยยอมรับเขาเป็นสมาชิกหลักของกลุ่มนะครับ แต่หลังจากนี้ก็จะเจอเหตุการณ์มากมายนะครับ เมนเนี่ยได้สอนให้เดวิดเป็นไซเบอร์พังที่เก่งและมีทักษะแล้วก็อัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆ และเดวิดยิ่งนานวันยิ่งอยู่กับกลุ่มนี้ไปยิ่งทำให้เขารู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ ก็คือกลุ่มเพื่อนและครอบครัวที่จะพร้อม support กันไปในทุกๆด้านของชีวิต ซึ่งหลังจากนี้ก็มีอุปสรรคที่พวกเขาต้องฝ่าฟันกันอีกเยอะแยะเลยทีเดียว ทีนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครแต่ละตัวนะครับ อย่างลูซี่เนี่ยเป็นคนที่พาเดวิดเข้ากลุ่มนะครับ ซึ่งลูซี่เนี่ยเป็นคนที่ปิดใจนะครับไม่เปิดรับให้ใครง่ายๆ แล้วก็ไม่บอกความลับของตัวเองว่าเธอเป็นใครมาจากไหน แต่ในตอนหลังเนี่ยลูซี่เขาจะเปิดใจตรงๆเลยนะครับว่าเขารักเดวิดเขาไม่อยากให้เดวิดไปเผชิญกับอันตราย ที่ผ่านมาลูซี่ไม่เคยแคร์ใครไม่เคยสนใจใคร แต่ตอนนี้เนี่ยมีสิ่งเดียวที่เขาไม่ต้องการเลยก็คือไม่อยากให้เดวิดตายนั่นเองนะครับโดยที่เธอเนี่ยพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เดวิดปลอดภัย ตัวละครรีเบคก้านะครับเป็นตัวละครที่เปิดตัวมาอย่างมีเสน่ห์นะครับและเธอเนี่ยดูมีใจให้กับเดวิดด้วยโดยตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างห่ำหามนะครับทำอะไรแบบห่ำหามแล้วก็ตะโกนโหวกเหวกโวยวายแต่ฉากแอคชั่นแต่ละทีที่เธอใช้อาวุธแล้วก็ฉากแบบบู๊ล้างผลาญของเธอเนี่ยก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนชอบตัวละครนี้มากๆเลยนั่นเองนะครับและตัวละครหัวหน้าอย่างเมนนะครับที่เขาเนี่ยเป็นหัวหน้าที่โคตรเท่โคตร cool นะครับโดยที่เขาเนี่ยจะมีปฏิประจำใจว่าเวลาทำงานเนี่ยจะต้องแบ่งกันอย่างเท่าเทียมนะครับและอะไรที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นก็ไปเอามันมา ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือเพื่อนพ้อง คือเมนนี่เป็นตัวละครที่เท่มากๆเลยนะครับเป็นตัวละครที่เดวิดเนี่ยให้ความเคารพนะครับและถ้าหากว่าวันหนึ่งเขาจะเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีเมนเป็นแบบอย่างนั่นเอง แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Cyberpunk เป็นการ์ตูนที่ไม่เหมาะกับเด็กสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะมีฉากที่โหดๆเยอะนะครับอย่างเช่นหัวกระจายแขนขาดขาขาดหรือแม้แต่ฉากเกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ค่อยเหมาะสำหรับเด็กเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับการเสียดสีชนชั้นและการเมืองนะครับผมทุกคนที่จะแย่งกันเป็นใหญ่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าเป็นเด็กดูเนี่ยจะเข้าใจในมุมนี้หรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราที่ดูแล้วจะรู้สึกได้รับเมสเสจอะไรบางอย่างนะครับว่าโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรสวยงามเลยจริงๆนั่นเองนะครับเอาละครับในเนื้อเรื่องในส่วนที่ไม่สปอยก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับหลังจากนี้ผมจะขอพูดถึงเนื้อเรื่องสปอยนะครับถ้าเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้มาเนี่ยแล้วยังไม่ได้ดู Cyberpunk Edgerunner ผมก็แนะนำให้ไปดูอย่างแรงเลยนะครับยังไงก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเนื้อหาหลังจากนี้จะเป็นการสปอยแล้วนะครับผมจะให้เวลา 5 วินาทีในการปิดคลิปนะครับ เอาละครับมาในช่วงสปอยนะครับก็จะขอพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนะครับผมที่อยากพูดถึงนะครับซึ่งถ้าพูดถึงฉากที่ผมแทบจะชอบที่สุดในเรื่องเลยเนี่ยมันก็คือฉากที่ลูซี่เปิดใจกับเดวิดนั่นเองนะครับที่ลูซี่เขาบอกว่าไม่อยากให้เดวิดตายนะครับคือตอนนั้นเนี่ยลูซี่เหมือนกับลังเลนะครับผมลังเลต่อการบอกความรู้สึกตัวเองลังเลต่อการที่จะบอกความลับให้เดวิดรู้นะครับแต่สุดท้ายแล้วคำตอบที่ลูซี่เขาให้กับเดวิดและให้กับเราเนี่ยก็คือการจูบนั่นเองนะครับบางทีเราไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับการกระทำเนี่ยก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างผ่านการกระทำนั้นแล้วนั่นเองนะครับและบวกกับเพลง Little Stranger ที่บรรเลงขึ้นนะครับบวกกับฉากหลังที่เป็นจรวดกำลังขึ้นและมีดวงจันทร์ซึ่งเป็นความฝันของลูซี่มันจึงทำให้ซีนนี้นะครับเป็นหนึ่งในซีนที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเลยนั่นเองนะครับฉากต่อมาที่อยากพูดถึงนะครับก็คือฉากที่เมนกลายเป็นวิกลจริตไซเบอร์นะครับ ในฉากนี้เนี่ยเราได้รับรู้ถึงความอันตรายนะครับคนที่มั่นใจในตัวเองสักแค่ไหนว่าเขาจะสามารถทนต่ออุปกรณ์ไซเบอร์ได้สุดท้ายแล้วก็ต้องจบแบบนี้ทุกคนเลยนั่นเองนะครับเพราะการที่เรา install ชิ้นส่วนมากเกินไปเนี่ยสุดท้ายเราจะทำให้สติของเราเนี่ยขาดไปนะครับซึ่งนั่นเป็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่เดวิดเนี่ยได้สูญเสียผู้มีพระคุณของเขาก็คือเมนนั่นเองนะครับโดยที่ฉากที่เมนคลั่งและกลายเป็นวิกลจริตไซเบอร์เนี่ยมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะหยุดเขาได้เลยนะครับแต่โชคยังดีนะครับที่เขาไม่เห็นเดวิดและเขาไม่ฆ่าเดวิดทิ้งนะครับและสิ่งสุดท้ายที่เขาจะทำนะครับก็คือเผาศพโดริโอและเมนได้บอกกับเดวิดนะครับว่า ยังไงเขาก็ต้องตายลงที่นี่ แต่นายเนี่ย วิ่งเร็วกว่าใครๆสินะ จงวิ่งต่อไป วิ่งอย่าหยุดซึ่งถ้าหากว่าใครที่ได้ดูตอนนี้จบนะครับน่าจะรู้สึกไม่ต่างกันนะครับก็คือโอ้โหแม่งหดหู่มากแล้วก็รู้สึกแบบ บอกไม่ถูกนะครับบอกเป็นคำพูดไม่ถูกจริงๆแล้วก็ฉากที่ผมอยากจะพูดถึงเป็นฉากสุดท้ายนะครับขอข้ามไปฉากสุดท้ายนู่นเลยแล้วกันนะครับก็คือฉากที่ลูซี่ไปดวงจันทร์เนี่ยก่อนหน้านั้นเดวิดได้เคยสัญญานะครับว่าจะพาลูซี่มาดวงจันทร์แต่สุดท้ายแล้วลูซี่ก็ได้มาที่นี่เพียงลำพังนะครับบวกกับเพลง I really want to stay in your house นะครับที่เล่นเป็นฉากหลังเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากๆเลยนะครับเพราะว่าเดวิดเนี่ยเขาไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนที่จะจดจำเดวิดไปตลอดกาลเนี่ยก็คือลูซี่นั่นเองแล้วก็อีกเหตุผลหลักๆนะครับที่คนอยากจะเข้าไปเล่น Cyberpunk 2077 เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับในเรื่องเนี่ยเราก็รู้นะครับว่าเขาทำอะไรกับรีเบคก้าไว้นะครับอีกอย่างหนึ่งอดัมสแมชเชอร์เนี่ยก็เป็น boss fight ใน Cyberpunk 2077 ด้วยนั่นเองนะครับจึงทำให้ถนนทุกสายนะครับผมมุ่งหน้าเข้าสู่อดัมสแมชเชอร์นะครับเพื่อไปกระทืบบอสตัวนี้นั่นเองก็มันได้เล่นฝากแผลไว้ให้กับคนดูขนาดนั้นนะครับมันก็ไม่แปลกเลยที่คนอยากจะเข้าไปในเกมนี้เพื่อไปกระทืบไอ้บอสตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับที่ผมยกมาอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าอยู่ดีๆผมก็รู้สึกอยากมาดู Cyberpunk Edgerunner อีกครั้งหนึ่งนะครับและหลังจากที่ผมได้ดูมันจบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ยังคงสนุกเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าสนุกกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับการที่รู้ในเรื่องล่วงหน้าแล้วเนี่ยมาดูซ้ำอีกรอบไม่ได้ทำให้ความสนุกลดหายไปเลยนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนนะครับหรือว่าถ้าหากว่าเคยดูมานานแล้วก็ลองหาเวลามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอนิเมะที่ดีมากๆดูอีกรอบเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสนุกน้อยลงเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับคุณเก่งมากเลยที่ฟังผมมาทั้งคลิปได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ